ปิ่น เก็จมณีเคลื่อนไหวถึงลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรหลังข่าวลือพ่อแม่เลิกกัน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับข่าวลือปิ่น เก็จมณีเจเจตรินเป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่ณตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆนานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเก็จมณีพี่ชัยรณสงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่น เก็จมณี ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว และสาเหตุหลักที่มีข่าวลือเจเจตรินปิ่น เก็จมณีเลิกเงียบและอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิมแม้เลิกไปแล้วคือเป็นเพราะห่วงความรู้สึกของลูกชายคนเล็กอย่างเจ้าสมุทรที่ยังเด็ก ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณีโพสต์ถึงลูกชายคนเล็กเจ้าสมุทรพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามากอดดดกันแม่รออยู่ครับ และได้มีการแท็กไปหาเจ้าสมุทรด้านแฟนๆที่เห็นต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กันอย่างมากมาย